ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วย เมื่อกี้ก็ขอบคุณคุณป้านะครับผมที่โทรมาถามว่าชวนชมออกดอกแล้วดอกดำดอกร่วง ก็ ต้องถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูทางไลน์นะคุณป้าเนาะคุยกันแล้วว่า จะดูว่าเกิดจากหนอนเจาะหรือว่าเป็นไม้ที่เราไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็ไม่สมบูรณ์หรอกนะคุณป้าต้นนี้ถ่ายให้ดู แต่ก็ไม่มีใครจะถ่ายอยากถ่ายนั่นแหละนะก็ถ่ายให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะเอาเพชรบรรณานะมา มา มาให้ดูว่าจะชอบกันไหมนะ อันนี้ก็จะตระกูลเพชรบรรณาเป็นตระกูลเดียวกับเพชรบรรณาแหละเพชรพันล้านน่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมเสียบกิ่งแล้วนะแต่ไปเสียบเยอะ อันนี้ก็ให้ ให้น้ำปุ๋ยบ้างก็เทลงตรงนี้แหละ อันนี้ปุ๋ยหมักที่ผมทำนะ ทำให้ดอกเขา ก็ได้ผลดีนะทำให้ ดอกไม่ร่วงช่อดอกมาได้ดี ขนาดเป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะ อายุมากแล้วนะเนี่ย ก็ยังโอเคได้เลย ใส่ให้ไม่หมดขวดไปเลยเนาะ เรารวยจะตายไป <laughs> มาเก็บผักครับผมมาเก็บผัก ขายยังจะไม่ได้ นานๆจะได้ขายต้นเดือนกับเขา เพราะว่าไม้ตัวเองไม่สวยแหละไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าไม้ผมสวยผมก็ได้ขายแหละนะไม้ผมไม่สวยไม่สมบูรณ์เอง ก็เลยไม่ได้ขายต้องมาหาเก็บผักกิน <laughs> ต้องมาหาเก็บอะไรที่ทุ่งนาไปกิน พอแล้วจะกลับบ้านแล้ว ผมหิวข้าว พอดีไข้เป็นไข้ได้ไม่นานหรอกได้ผักมาประมาณนี้แหละผักก็ไม่รดน้ำเอา จะได้ทำกับข้าวเอาไปต้มจืดให้แม่ด้วย เนี่ยไม่สมบูรณ์ไม้ไม่สวยขาดการดูแลการให้น้ำก็เรื่องปุ๋ยเรื่องยาผมไม่ได้ใช้นะ ผมปล่อยอย่างเดียว <laughs> แต่ก่อนผมเคยใช้นะตอนที่สมัยผมรวยมาก <laughs> ตอนนั้นผมพอมีเงินซื้อ พอมีเงินซื้อมามาใส่ ฉีดละใบก็จะ งามใบแล้วก็ กิ่งจะโตจะอวบ จะ ได้ขายนั่นแหละถ้าพูดตรงๆแต่ถ้าแบบนี้ยังไงก็ไม่ได้ขายหรอกใครจะมาซื้อ นอกจากก็ละยี่สิบบาทเด้อจะมีท่านซื้ออยู่ อันนี้คาเมล่า เดี๋ยวต้นเดียว เดี๋ยวออกดอกบอกบ้านจะให้ดู เอาไว้ทำพันธุ์บ้าง จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ